ทำได้เยี่ยมยอดมากทุกแบรนด์เลย ก็อันนี้ต้องขอชมจริงๆว่าปีนี้ทำได้ดีกว่าปีก่อนๆที่ผ่านมา แล้วก็อยากให้จัดอย่างนี้ต่อๆไปทุกๆปีครับ
รู้สึกแบบประทับใจมาก ๆ ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่สนุกมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าดีไซเนอร์เนี่ยก็มีไอเดียต่างๆ ที่มา create งาน แล้วก็โชว์เนี่ยอลังการมาก ๆ แล้วเสื้อผ้าเนี่ยก็แบบโอ้บอกเลยว่าเกินความคาดหมายฮะ แล้วก็ชอบหลายโชว์มาก ๆ เลย Amazing มากครับ
ก็ปกตินะคะก็จะเป็นคนชื่นชอบติดตามเทรนด์แฟชั่นต่างๆ ค่ะ ก็รู้สึกดีมากที่ONESIAM ได้มีกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมาค่ะทำให้เราได้เข้าไปร่วมชมแบรนด์ที่ชื่นชอบอย่างใกล้ชิดค่ะ
รู้สึกว่าเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ดีมาก ๆ เลยครับ เพราะว่ามันเป็น Exclusive เนาะ คือโดยตัวเราเองเนี่ยเราเป็นคนชอบแฟชั่นอยู่แล้ว แล้วเรามีโอกาสได้เข้าร่วมแฟชั่นโชว์แบบ Exclusive แบบนี้ รู้สึกว่าประทับใจมาก ๆ เลย อยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้เรื่อยไปนะครับ